สวัสดีครับ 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 ตอนรับเข้าสู่กับรายการ Shake It Up
สมบัติภัยพันนันท์ค่ะ
นัทณัฐดลครับ
ถูกต้องวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันยังคงอยู่ที่เดิมสตูดิโอดนตรีสีสัน
Hello Test
ผลิตสื่อคุณภาพสู่งานโฆษณาดนตรีสีสันนี่คือเพลงจริงๆเพราะกว่านี้นะคะ แต่ว่า
ใครมีคนร้องเพลงเนี้ย
ดิฉันค่ะ
ผมก็ว่าทำไมมันไม่เพราะเลย
อ่ะนี่ฟาดหน้าเลย
ทนเปิดอยู่ทุกวันน่ะ
ทำไม
เปิดถึงชั่วโมงเนี่ย
ไม่ใช่แค่เพลงนี้
ครับ
มีอีกทั้ง spot jingle ทั่วทุกคลื่น
ทำหมดเลยใช่ไหม
ใช่ จริงๆ ถ้า Shake It Up มีให้ร้องนี่ก็จะร้องเลยนะ
อย่าเลย
ทำไมอ่ะสงสารคนดู
ใช่ครับ
ช่วงโดลาเซ่วันนี้
มีอะไรรอคุณอยู่ ติดตามกันได้กับวันนี้ด้วยนะครับผม
สนุกแน่นอนการสัมภาษณ์ในวันนี้
แต่ว่าตอนนี้ครับผม5เพลงรอคุณอยู่กับสัปดาห์นี้เพลงไหนจะขึ้น top chart ที่อันดับเท่าไหร่ ไปติดตามกันได้ครับ
ชมกันเลยค่ะ
ครับผม
Check Top Chart
I'm in the motherfucking house.
ทบทวน Modern Dog
ฟ้างดงามแม้ห่างยังมีคนเคียงข้าง ตรงนี้ยังมีใคร
ซ่อนหา Tattoo Color
นานนานเท่าไร ผ่านมานานและไกลแสนไกลหายังไม่เคยได้เจอ
เหนื่อยบ้างไหม Slot Machine
อยู่ตรงนั้นพร้อมจะแบ่งปันร้ายและดีและยังคงรักเธอยังเฝ้ารออยู่เหมือนอย่าง
ลองคุย ลิปตา
ลองคุยกับเธอ ได้ไหมก็ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไรก็คือความรู้สึกจริงที่เกิด
ให้ตายสิพับผ่าแตมอภิวัต
ไม่ชอบฉันเพราะเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน สักที
โดลเซ่
ช่วงโดลาเซ่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามีน้องๆวัยเดียวกันนะคะมาให้คุณผู้ชม
น้องๆอยู่วัยเดียวกัน แต่พี่ส้มโออยู่อีกคนละวัย
อะไรฉันโตกว่าเขานิดเดียว
นิดเดียวนี่คือความสูงนะ
อายุเดี๋ยวหมอนฟาดได้นะคะต้อนรับน้องๆทีมมาสเตอร์ไม
มาสเตอร์ไมด์สวัสดีครับ
สมาชิกมีใครบ้างคะ
มีกิ๊กค่ะ
ค่ะบลูค่ะ
ค่ะไข่มุกค่ะ
ครับตูนครับ
กิ๊กบูไข่มุกตูน
ครับ
กิ๊กก็เป็นแบบกิ๊กบูไข่ตูนมุกไม่ใช่ ไม่ใช่
เล่นแล้วใช่ไหม
อันนั้นบอดี้สแลม
อันนี้เล่นแล้วใช่ไหม
เล่นแล้ว
เออเล่นอยู่แล้ว
อันนี้สมาชิกครบทีมไหมคะหรือว่ายังไม่
ยังไม่ครบ
มีมากกว่านี้
ขาดใครเอ่ย
ครับ
ขาดใคร
โอ้เยอะมาก
กลุ่มนี้มีกี่คนครับ
อันนี้แฟลชม็อบหรือเปล่าคะ
จะแยกวงชายหญิงครับ แต่วงหลักวงใหญ่จะเป็นมาสเตอร์มายด์ครับ แล้วก็วงชายจะแยกอีก แล้วก็วงหญิงก็จะแยกอีกเป็นเงี้ยเวลาขึ้นโชว์ครับ
เต้นบีบงบีบอยอะไรวะ
ส่วนมันจะเป็นของพวกเราเป็นวงเป็นทีมเต้น cover นะครับแบบ
cover เฉย
แต่ถ้ามีสร้างสรรค์ก็มันก็มีบ้างครับ แต่มันก็ไม่ได้หลักไม่เป็น
ไม่ได้ถึงขั้นยิมนาสติกลีลาใช่ปะเรามากลางอากาศกันอะไรอย่างเงี้ยต่อตรงต่อตัว
ครับ
เลยนะครับ
นั่นปอมผมเชียร์ไม่ใช่
ครับ
เฮ้เอาไม่ใช่ น้องๆกับการเต้น cover Mastermind
ครับ
นะคะเคยได้รับรางวัลอะไรกันมาบ้างเอ่ย
คือตอนนี้พวกเราจะเป็นน้องใหม่อยู่ค่ะ จะยังไม่ค่อยได้ออกงานอะไรมากมาย เพราะว่าเพิ่งฟอร์มวงกันได้ไม่นานค่ะ ก็เลยเรื่องแข่งเรื่องรางวัลก็ยังไม่ค่อยค่ะ ยังไม่ค่อยจะมีตรง
เฉพาะวงผู้ชายครับได้ที่หนึ่งของรายการของพันทิปมา
MD Direction ค่ะ
ทำไมถึงได้ที่หนึ่งอะความคิดว่า
นั่นน่ะสิครับ
กรรมการขอพี่กรรมการหน่อยดิกรรมการเอาไปถึงให้ที่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
คือเขามันจะเป็นการตัดสินโดยการคนดูมาโหวตครับ คือคนดูในพันทิปเนี่ยที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็จะโหวตนี่ครับ ซึ่งเราได้
ได้จากหน้าตานะครับผมได้จากหน้าตาด้วย
หน้าตานี่น่าจะไม่ได้หรอก
น้องแข่งเต้นเปล่าฟอร์มทีมกันมานานหรือยังคะ
จริงๆทีมมีมานานแล้วค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จนมาเป็น Mastermind ที่ค่อนข้างแน่นอนมั่นคงแล้วเนี่ยค่ะ ก็เลยออกแข่งทีมออกแข่งเรื่อยๆค่ะ แต่ช่วงจริง ๆ ฟอร์มประมาณได้เป็นประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ จริงๆ
ประมาณปีหนึ่งมีปัญหาในเรื่องการ manage เวลาในการมาซ้อมไหมคะ
อันนี้ก็แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราก็มีคนเยอะใช่ไหมคะพอคนเยอะ
ใช่ครับ
ก็จะต้อง <laughs> แบบต่างคนต่างเรียนอย่างก็มีทั้งน้องมปลาย แล้วก็มีทั้งมหาลัยด้วยก็คือจะต้องแบบมานัดเวลาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเวลาตอนเย็นหลังเลิกเรียนมากกว่า แล้วก็เสาร์อาทิตย์ช่วงบ่ายอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่กลุ่มนี้มีอายุระหว่างเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
20
20
ค่ะ
ค่ะ ประมาณ 10
ถ้าเฉลี่ยอายุออกมาแล้วก็คือ
จะมีตั้งแต่ 16 ถึง21ครับ
ก็คือไม่คือ
21 22
แต่มันก็คือจะมีหลายหลายหลายโรงเรียนคือว่า
ครับ เราไม่ได้อยู่ที่เดียวกันมาก่อนคือของผมอยู่ราชภัฏครับ
อย่างเช่นเช่น ครับ
แล้ว
ไข่มุก
มุกอยู่วัฒโนค่ะ
วัฒโน
ค่ะ อยู่มหาลัยเชียงใหม่ค่ะ
มชฮะ
อยู่ราชภัฏค่ะ
ราชภัฏก็คือทุกคนจะมีแต่ละที่คือชอบเหมือนกันแต่ว่าอาจจะแยกย้ายไปเรียนแต่ละที่ดังนั้นเรื่องของการรวมตัวแต่ละครั้งอาจจะเกิดปัญหาอะไรกันบ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะแน่นอนกับ Mastermind ที่มารวมกลุ่มกันอย่างแน่นอนแล้ว แต่ว่าเวลาซ้อมอาจจะยังมีปัญหานิดนึงกับเรื่องของเวลาที่อาจจะไม่ค่อย match กัน
เนาะมันก็เนาะอยู่แล้วเนาะมากคนก็ย่อมต้องมา
ครับ
manage
มากคนก็อะไรเงี้ยครับเรื่องของเวลาเป็นสิ่งที่แบบสำคัญจริงๆอะไรเงี้ยครับเป็นปัญหาทุกคนเป็นอย่างนั้นทุกคนครับ
ในทีมนี่ใครเต้นเก่งสุด
พี่บูค่ะ เพราะพี่บูจะเป็นท่าของวงหญิงพี่บูจะเป็นคนที่ แกะท่าแล้วก็เก็บลายค่ะ
พื้นฐานเคยเรียนเต้นไหมคะ
ตัวส่วนตัวบูไม่เคยเรียนเต้นมาก่อนนะคะ ก็ชอบแล้วดูจากคลิปวิดีโอเมื่อก่อนก็ยังไม่ค่อยทันสมัยเหมือนเดี๋ยวนี้เนาะก็ดูหาคลิปยากคลิปที่เป็นสอนเต้นนะคะ
เมื่อก่อนคลิปมันจะหายากนิดนึง
เอ๊ะ
คือการเต้นไงครับศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็มีการเต้นเขาก็ออกมาเยอะเมื่อก่อนมันหาได้ยากเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันหาได้ยากไฟล์มันไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีออกแบบ dance version ออกมา จะเป็นแค่เวอร์ชัน
บน
MV
อย่างเดียว
ใช่
ไลฟ์บนเวที
ไม่ครบอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ก็จะยากกว่า
เนี่ยยิ้มยิ้มนี่คือจะสื่ออะไร
ขอบคุณที่ช่วยพี่อะไร
อะไร
พูดอย่างนี้แหละคือเราไม่รู้จริงโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วใครที่แบบว่าต้องได้รับการฝึกซ้อมหนักๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมี
train เยอะๆต้อง train เยอะกว่า
ต้อง train เยอะหน่อย
ครับ คือเดี๋ยวตอนนี้ผู้ชายอ่ะรับเพิ่มมาครับตอนนี้ตอนวงหลักผู้ชายตอนแรกมี7ตอนนี้เรา เรียกมาจนเป็น12ก็จะมีคนที่เต้นเป็นและไม่เป็นแต่เราไม่ได้แคร์เรื่องที่เต้นเป็นหรือไม่เป็นครับคนเรามันอยู่ที่
ได้ทุกอย่าง
เลยงานวัดละอย่าง
คนเรามันอยู่ที่การฝึกครับถ้าเกิดเราไม่ฝึกเราก็ไม่รู้ว่าเราทำได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
การรับสมาชิกเข้ามาในทีมนี่เราเปิดรับยังไงบ้างต้องมีเกณฑ์อะไรไหม
ต้องมีใจในการรักเต้นค่ะความสมัครใจรักในการเต้น
สมมตินะผมจะถามเพื่อนเฮ้ยว่างไหม เออว่าง เต้นหรือเปล่า ไม่ได้เต้นอ่ะอยากเต้นไหมก็อยากนะแต่แบบเต้นไม่เป็นอ่ะเออมาเลย เราต้องลองดูก่อน
คือมันเฮ้ยหิวข้าวเปล่า
ประมาณนี้ครับประมาณคือผมเป็นคนแบบ ถ้าเกิดอยากจริงมาลองก่อน ถ้าเกิดคนที่แบบว่ามาได้ 2-3 วันแบบรู้สึกไม่ไหวมันก็ไปเองนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดแบบคนที่มันไม่ได้สักทีแต่มันก็มาเรื่อยๆมันก็ต้องได้อะมันยังไงมันก็ต้องได้ คือมันก็ไม่มีใครแบบเรามาเราก็ไม่ได้เอาคนพิการมาใช่ไหม แบบคือคนพิการเขายังทำได้เราทำไมจะทำไม่ได้อะไรเงี้ย
โดยเฉพาะคนที่พิการทางจิตใจนะคะก็จะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาตัวเองฮึดสู้แล้วลองแสดงความสามารถดูและใครอายุน้อยสุด
เด็กมงฟอร์ดอยู่มงฟอร์ดยังไม่มาวันนี้
ไม่มาแล้วใครอายุเยอะสุด
พี่บูค่ะ
ที่เดี๋ยวที่บอก
แล้วใครอายุเยอะสุดพี่ส้มโอ
ในทีมที่บอกว่าเยอะนี่อายุเท่าไหร่
22ค่ะ
ตายตาย
22นี่เยอะสุดแล้วนะ
หยุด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 
อะไรจะขยับเก้าอี้
นี้ นะคะแล้วก็หลังจากที่ฟอร์มทีมกันมาเป็นปีแล้วนะคะนอกจากการชนะการประกวดเวทีนั้นแล้วมีเวทีอื่นอีกไหมที่แบบเราได้ไปแข่งขันไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรนะ กี่เวทีละ
สามเวทีค่ะ
สามเวที มีความแตกต่างกันไหมหรือว่าก็เป็นเวที cover เหมือนกันหมดเลย
cover เหมือนกันหมดค่ะ
แต่ว่า
สถานที่กับผู้จัดคนละคนกัน คนละงาน
ไปงานไหนๆแล้วมีคู่แข่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเจอกันอีกแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยต้องเชื่อเฉือน
ประจำ เจอประจำ
รู้สึกว่าเป็นเฉียดเฉียด
ใช่เราเป็นเพื่อนกันมากกว่า
แบบเจอกันลงได้เหรออะไรเงี้ย
ในวงการ cover ก็คือเขาก็จะรู้จักกันหมด
จะไม่มีใครมาแข่งกันหรอกครับเขาแค่พยายามทำให้ดีมันอยู่ที่กรรมการ
แต่เขาช่วยกันนะ เคยเป็นกรรมการตัดสิน cover dance
อยู่ที่กรรมการนะ
หลาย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 ครั้งน้องๆเวลาเขาเต้นเนี่ยถึงไม่ใช่ทีมตัวเองนะแต่ข้างล่างมันจะแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยส่งเสียงช่วยกันเชียร์
แล้วเกณฑ์การที่เขาแบบกรรมการให้คะแนนอะไรบ้าง
ก็มีเครื่องหลักๆเลยนะเครื่องแต่งกาย ลีลา ความพร้อม การ create ความคิดสร้างสรรค์ประมาณนี้โดยรวม แล้วนอกจากปัญหาในเรื่องการซ้อมมีปัญหาอื่นๆไหมเรื่องเวลานอกจากนี้ทะเลาะกันท่านี้ไม่เอาฉันจะเอาท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นธรรมดาของการรวมกลุ่มของคนหลายคนที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนค่ะแต่คนแต่ละคนก็ต้องเข้ามาแล้วปรับตัวของตัวเองเพื่อให้เข้ากับคนอื่นได้ ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นปรับเข้าหาตลอดอย่างนั้นก็อยู่กันไม่ได้นะคะ
มีอยู่แล้วครับคนที่แบบว่าบ้า skill ครับ มาเนี่ยเก่งสุดอะไรเงี้ย เก่งสุดคือสอนอะไรก็ไม่เอาไปแกะเองเงี้ยแล้วคือถ้าสมมติเราด้วยความเราต้องทำเป็นทีม เราก็จะมีคนที่สอนท่าคนเดียวเพื่อให้รับลายของท่าเหมือนกัน นับ8ก็ต้อง8เท่ากัน4ก็4เหมือนกัน
แล้วเขายอมรับไหม
เขาตอนแรกก็ไม่ครับ หลังๆก็
เขาทำแค่ตอนนั้น แต่พอขึ้นเวทีจริงปุ๊บเขาจะหลุดลายของเขาไปเลยเหมือนเวลาตื่นคน ถ้าเกิดว่าขึ้นเวทีปุ๊บคนเยอะ เยอะมากแล้วเขาหลุดตัวเองเขาคุมตัวเองไม่ได้ ลายทุกอย่างเขาก็จะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เลยทำให้แบบความพร้อมเพรียงไม่เท่ากัน
เหมือนเดิมคือเขาไป
ลายตัวเอง
เก็บของเขามาอยู่แล้วแล้วพอเอามาเข้ากับทีมเหมือนจะทำได้นะแต่พอขึ้นเวทีจริงๆก็ไม่อะไรอย่างนี้
มันก็เป็นปัญหา
เหมือนรับแต่ว่าก็รับเฉยๆไม่ทำ
เขาก็เริ่มฟังเขาพอเขามาดูอ่ะเขาดูความผิดพลาดของตัวเองแล้วเขาก็จะแบบ จริง ๆ ด้วยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ยอมรับแล้ว
เราไม่ได้เก่งคนเดียว
ก็จะมีเรื่อง บางคนพ่อแม่ไม่ค่อยเข้าใจ เด็กที่มาเต้นมาอะไรอย่างนี้ก็จะว่าเอ้ยเต้นทำไม มีอะไรเหรอไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยคือ อยากจะบอกพ่อแม่หลาย ๆ คนว่าเด็กที่มาทำกิจกรรมเต้นเนี้ยค่ะหนูว่าดีนะคะ ดีกว่าพวกเขาไปเที่ยวกลางคืนไป มั่วสุมติดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พ่อแม่บางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องซ้อมกับดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนี้เข้าใจไม่เคยเป็น
เด็กในวงก็มีปัญหา
กลางคืนมาก่อน แบบว่าเต็มที่จนต้องเข้าโรง
กิจกรรม
จนต้องเข้าโรงพยาบาล
เดี๋ยว
หมอสั่งห้ามอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แต่มันเป็นธรรมดาเนาะ
เด็กในวงก็มีค่ะมีปัญหากับพ่อแม่พ่อแม่ไม่ค่อยเข้าใจว่า ทำไมถึงมาเต้นน้องก็พยายามบอกแต่ ถ้าพ่อแม่เขาเข้าใจเขามาเห็นว่า เขามาดูพวกเราซ้อมว่าเอ้ยพวกเรามาพวกเราก็ซ้อมแค่นี้นะเราไม่ได้ไปทำอะไรนอกลู่นอกทางเขาก็
เรา ใช่
มาไหมมีไหม
มีค่ะเขา
มีค่ะมาดู
หลังๆมาเขาก็เริ่มยอมรับปล่อยให้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยอมรับ
ผู้ใหญ่เขาจะคิดว่าทำไมไม่เรียนหนังสือทำไมต้องมาทำกิจกรรมทำไมไม่เรียนเรียนเรียนไปจบไปทำงาน
ไม่เรียนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แล้วคือเด็กก็จะเกิดความกดดันครับอะไรที่ชอบก็ไม่ได้อะไรที่อยากก็ไม่เอา คือเขาก็จะแบบว่าเหมือนถูกอยู่ในกรอบตลอดเวลา คนที่เขาไปเลือกไปหาไปเล่นยาไปอะไรแบบเนี้ยคือเขาเครียดเนี่ยครับ กลับบ้านมาก็โดนบ่นโดนว่าอะไรเงี้ยแต่ของพวกเราเปล่าครับผมปกติครับพ่อแม่สนับสนุนแล้วคือ
อันนี้ชีวิตตัวเองปะเนี่ย อ๋อ
น่ะเราดึงเขาออกมาสมมติว่าเรามาให้เขาเต้น เขาก็โอเคเขาสนุกกับมันพ่อแม่เขาต้องพยายามทำความเข้าใจไม่ใช่แบบ เอะอะทำไมต้องออกไปทำไมต้องไปเต้นทำไมไม่อยู่บ้านทำไมต้องเรียนทำไมไม่เรียนอะไรเงี้ยครับ
นี่ครับผู้ใหญ่ชอบสร้างแต่ชอบถาม ชอบการตั้งคำถาม
อ่า
ใช่ครับ
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องตั้งแต่เราก็ต้องเข้าใจนะเวลาเราโตขึ้นเราจะเข้าใจว่าผู้ใหญ่มีความห่วงใยมีอะไรแต่ว่าเขาแค่นำเสนอ
อ่า ใช่
ในรายละเอียดไม่ได้เขาก็เลยมีแบบเจาะจงต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ความเหลื่อมล้ำของเทคโนโลยีมันก็ต่างกัน
ใช่
เขาใช้ความผ่านมาก่อน
ใช่ ครับ
แต่มันใช้ไม่ได้กับ
อะไร ยุคนี้
ปัจจุบันครับมันใช้ไม่ได้กับสิ่ง
ใช่
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ที่เด็กเจอมา
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะโตเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องเริ่มเต้น
ครับ
cover dance ก่อน <laughs> อัดคลิปอะไรอย่างเงี้ย cover เพลงลง YouTube อะไรเงี้ยต้องทำอะไรเหมือนวัยรุ่น
ผมใส่เกมก่อนเลยครับ บอลโลก
<laughs> ใส่เลย
ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
วินนิ่งวินนิ่งอะไรอย่างเงี้
อย่างนี้มาก่อนเลย
ยจะได้โตมาเข้าใจลูกอะไร
มีลูกกับลูกลูกนั่งกับพ่อนะเล่นกับพ่ออะไรเงี้ยนี่ไงมันเป็นจริงๆมันเป็นกิจกรรมในครอบครัวที่ดีนะจริงๆแล้วนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
พ่อผมก็เป็น พ่อผมเอาผมไปนั่งเล่นเกมด้วยตลอด
จริงอ่ะ เล่นเกมอยู่ป่ะ
อืม
ใช่ไหมมันถึงจะแบบไปด้วยกันได้
มันเกิดมันใส่ส่วนกันนะครับเวลามีอะไรมันจะคุยกันได้โดยตรงได้ง่ายขึ้นแต่สมัยนี้มันพูดยากเพราะว่าผู้ใหญ่ก็คือมัวแต่ทำงาน
ค่ะ
แต่ว่า
หาเงิน ส่งลูกเรียนส่งลูกไปเรียนไม่พอเรียนเรียนพิเศษอีก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
มีชีวิตส่วนตัวแล้วเหรอคะ
ครับ
ไม่มีลูกมีแต่เด็ก
ครับผม
แล้วแต่ละคนนอกจากการเต้น cover มีอย่างอื่นไหมคะที่ชอบ
ผมเล่นดนตรีผมเล่นกีตาร์ได้ผมเล่น ได้เกือบหมดนะครับยกเว้นคีย์บอร์ดแล้วก็เล่นกีฬาเป็นนักกีฬาบาสครับ
เล่นดนตรี ไข่มุก
ค่ะร้องเพลงแล้วก็เต้นแล้วก็เล่นกีตาร์ค่ะ
เล่นกีตาร์ได้ด้วย
ค่ะแล้วก็การแสดงค่ะ
ก็ร้องเพลงด้วยค่ะ
ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลง
อืม
ประกวดอะไรเงี้ยค่ะ
ใจ
ไม่จำเป็นต้องพูดละแค่เพียงมองตาก็ได้ยิน อาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้ง วันนี้กัน
ร้องเพราะนะแต่อีรีวิวนี่น่ารำคาญมาก
ครับ
อีแดนเซอร์อีแดนเซอร์
กิ๊กก็ทำอาหารค่ะ
ทำอาหารจริงอ่ะ
เชฟ
เป็นแม่ครัวประจำวง
เป็นเชฟเลยนะครับ เชฟบ้า ไม่เล่นด้วยอ่ะไม่เล่นด้วย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่ทันแล้ว
ลุกเต้นด้วยนะ เป็นเชฟเป็นแม่ครัว ปกติอยู่ที่บ้านชอบทำอาหาร
ทุกอย่าง
แสดงว่าคุณแม่สอนปลูกฝังไม่
ก็แม่เวลาเห็นแม่ทำกับข้าวเราก็จะเดินเข้าไปมีอะไรให้ช่วยไหมก็ช่วยจน ซึมซับมาค่ะแล้วก็ชอบ
เมนูไหนที่คิดว่าทำแล้วอร่อยที่สุด
ไข่ต้ม
ต้องถาม
เพื่อน
หนูไม่รู้ ทำ
ที่น้องกิ๊กเขาทำแล้วเรารู้สึกว่ากินแล้วแบบโอ้ยฟินเวอร์อะไรเงี้ย
ยำไข่ดาวค่ะกินติดต่อกัน3 วัน 4 วันอย่างเงี้ยอร่อยค่ะ
ยำไข่ดาวพี่นัทอะไรอย่างเงี้ย
พี่นี่ก็พี่ก็เรียน
บ้างอะไรบ้าง
เรียนอย่างเดียวเลย
จริงเหรอ
เรียนอย่างเดียวยังไม่จบเลย เรียนยังไม่จบเลยเวลาทำกิจกรรมก็ทำอย่างเดียวทำไม่เสร็จด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ถึงเป็นอย่างนั้นพี่ก็ตั้งใจ พี่ไม่เข้าใจตัวเองบางทีก็ทำ
อยากรู้ไหมว่าเป็นคนยังไง
ทำไม
โหลยโทษ ฉันรอเองรอเองอ่ะโอเคสุดท้ายเดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนได้ฝากอะไรให้สำหรับเด็กๆที่มีความฝันอยากจะทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จ
ทำตามฝันของตัวเองให้ถึงที่สุดหามีโอกาสอะไรเราก็ควรจะใช้โอกาสนั้นให้แบบคุ้มค่าค่ะ
ฝากถึงพ่อแม่เด็กบางคนที่ไม่เข้าใจดีกว่าค่ะว่าบางทีเด็กต้องการอะไรก็รับฟังความคิดเห็นเขาก่อนที่เขาจะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเราไม่คุยกันเราจะไปคุยกับใครใช่ไหมครับ เราต้องคุยกันก่อนไม่ใช่แบบคือเขามาปรึกษาข้างนอกเพราะคุยกับคนที่บ้านไม่ได้ตามความฝันก็อยากทำอะไรถ้าไม่เดือดร้อนไม่กระทบกับอะไรใครก็ทำแล้ว
ค่ะก็อยากให้สำหรับคนที่มีฝันนะคะก็ให้ทำตามฝันของตัวเองค่ะอย่าไปกลัวกับสิ่งที่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะแบบกลัวว่าถ้าเราแบบเดินตามความฝันของเราแล้วเราจะผิดพลาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าถ้าเกิดวันไหนที่ชีวิตเรายังไม่สิ้นสุดยังไม่เป็นผงธุลีอะค่ะก็อยากให้ทำตามความฝันต่อไปค่ะ
ครับก็พวกผมก็มาสเตอร์มายด์ครับเจอกันที่ไหนก็ทักได้ครับพวกผมไม่มีใครยิงอยู่แล้ว
ก็เป็นสิ่งที่ดีเรื่องของการทำกิจกรรมแล้วก็เรื่องของการเรียนไปด้วยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีการลำดับความสำคัญให้ชัดเจนว่าสิ่งไหนควรจะมาก่อนมาหลัง อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์นะคะให้น้องๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยและมีโอกาสได้ออกกำลังกายได้แสดงผลงานได้ขึ้นเวทีได้ กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องก็อยากจะให้ผู้ปกครองสนับสนุนกันด้วยกันละกันวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆมากมาสมัยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
ส่งต่อกันในช่วงต่อไปค่ะคุณผู้ชม Sound Check
ไปกันเลยครับ
Shake it up ช่วง Sound Check
ครับชื่อเต้ยครับให้ตายสิพระพาครับชอบนางเอก MV ครับ
ก็ต้องขอบคุณน้องมากนะคะที่
เกี่ยวอะไรกัน
ไม่ใช่ฉันเหรอ
ชื่อจูลี่ค่ะ
จูลี่
กี้ครับ
คัตเตอร์ฮะ
เพลงลองคุยครับผมความหมายน่ารักดีครับรอมานานละ ขอคุยหน่อยเถอะ
ลองคุยค่ะ ก็แอบชอบอยู่ค่ะอยากคุยด้วย
บอกเขายัง
ยังค่ะ อาย
ก็ดีครับ เจ็บครับ เขารักแก
เนี่ยรู้ไหมทำให้เขาเจ็บแต่เขาก็รักแกรู้ป่ะ
บอลครับ
น้องบอลครับ
บอสครับ ลองคุยครับ มันเพราะดีครับ เนื้อหามันซึ้งดีครับถ้าคุยก็คุยได้ครับยินดีต้อนรับครับ ลองคุยเหมือนกันนะครับ ความหมายมันซึ้งเพราะ กินใจครับกำลังลองอยู่ครับอยากจะฟังนะแต่ไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่อ่านค่ะให้ตายสิฟ้าผ่ามันตรงดี <laughs> แบบว่าคือใช่คนมาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเราชอบเขาเขาก็ไม่ชอบเราไงมันไม่ตรงสเปคไม่ตรงใจใช่ ไม่รู้ดิ
ชื่อนนท์ครับ
นนท์กับ
กุ๊บกิ๊บค่ะ ให้ตายสิพับผ่าค่ะ ชอบสแตมค่ะ แล้วก็มันเนื้อหามันตรงดี ใช่ มันเป็นเหตุการณ์ที่พบได้บ่อยมาก ก็เขาไม่ค่อยตรงกับที่เราชอบแบบเนี้ย
รู้เรื่อง
ต้องบอกนะให้ดูเองว่ายังไง <laughs> ครับผมหนึ่งเพลงครับ
ชอบเพลงซ่อนหาครับ ฟังแล้วคิดถึงตอนเป็นเด็กๆครับ เล่นซ่อนหากัน เพราะดีครับ เจอแล้วครับ <laughs> ก็ หาเจอไว้นะครับ
Soon I'll be the king like Prince Charles Charles yeah.
กลัวอะไรอ่ะ
แล้วมันจะเป็นทำอย่างนี้ทำไม ดูหล่อนะ
เหรอหล่ออะไร หล่อลงลิง
คู่จิ้นฟินเวอร์
หาว
อะไรตายแถวนี้วะ
ก็เมื่อกี้นอนหลับรออยู่
อ๋อเหรอ คู่จิ้นฟินเวอร์
สัปดาห์นี้ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
พี่รี่ handmade
พี่รี่ handmade
เครื่องประดับนั่นเอง
ครับผมซึ่งเป็นเครื่องประดับทั้ง ตุ้มหูห่วงคอ
สร้อยคอ
สร้อยคอ
แหวน
แหวนห่วงแขน
สร้อยแขน
สร้อยแขน
สร้อยข้อมือ
ครับผม
คนที่ไหนเนี่ยเรียกห่วงเนี่ย อะไรของคุณ
หาเขาไม่ทันเลยครับผม
เริ่มมีตะข่ายดักฝันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็เป็น
ตุ้มหูดักฝัน
ใช่อันนั้นคนประหลาดเขาทำกันเขาไปห้อยเตียงนี่มาห้อยหูตลกนะคะแล้วก็อะไรอีกพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะเป็นเครื่องประดับต่างๆ accessory ต่างๆนะคะเป็นของ handmade ด้วยนะเป็นการ create สร้างสรรค์เอาไอเดียเนี่ยมาประดับประดาเขาเรียกอะไรถักร้อยจนเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งนะมาให้พวกเราจริงๆมันสวยมากเลยนะนะเสียดายที่ท่านผู้ชมไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะเอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้ว่ามันสวยขนาดไหนมีค่าขนาดไหนก็มาร่วมสนุกในการ Vox Pop ของเรากันได้ในช่วงของ Sound Check ให้คะแนนเพลงกันแล้วก็มารับรางวัลในช่วงของคู่จิ้นฟินเวอร์คุณยิ้มอะไร
จะหาอีกรอบเลย
www.facebook.com/checkituptv นะคะ
ครับผม
ไปเช็คชมหน้าของคุณกันได้
ครับ
ก็แล้วกันส่งต่อดีกว่าในการสรุปชาร์ตประจำสัปดาห์นี้5เพลงเพลงไหนจะเป็นสุดยอดอันดับหนึ่งของสัปดาห์นี้กัน
ใช่แล้ว
Check on Top
รอคุณอยู่ครับผมไปเลยครับ คุณจะหา
คุณทำอะไรคะ
Check on Top
Check on Top อันดับที่ 5
ทบทวน Modern Dog
ยังมีคนเคียงข้าง ตรงนี้ยัง มีใคร
Check on Top อันดับที่ 4
เหนื่อยบ้างไหม Slot Machine
Check on Top อันดับที่ 3
ซ่อนหา Tattoo Color
ผ่านมานานและไกลแสนไกลหายังไม่เคยได้เจอ
Check on Top อันดับที่ 2
ให้ตายสิพับผ่าสแตมอภิวัต
เราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน
Check on Top อันดับที่ 1
ลองคุย ลิปตา
จะขอลองคุยกับเธอได้ไหมก็ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไรก็คือความรู้สึกจริงที่เกิดจากข้างใน ถ้าเธอไม่คิดอะไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเธอก็ได้เพื่อนเพิ่มอีกคน
What's your name is? Who you came with? Southside right here, baby, baby. จะถามตรงๆก็บอกตรงๆไม่อยากเป็นเพื่อนคุณหรอกโปรดอย่าไปสนในคำที่เพื่อนคุณบอกว่าอย่าไปฟังเขาเธอเองคงตามไม่ทันเขาไม่คิดจะต่อแย่แต่อยากจะแค่อยู่ได้ถึงยันเช้า Ow I just wanna see you smile เธอบอกสาวๆเขารู้ทุกพี่น่ะร้ายแต่กับเธอผม sincere มัน girls in here อยากรู้จักเท่านั้นก็รีบจะจำ
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เล่นกับเราบ้างก็ได้
เรากำลังดีใจกับเพลงอยู่เธอมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ยเราจะตบปรบมือให้เธอตกใจ
อ๋อ
เออ
ขอแสดงความยินดีกับอันดับที่ 1 นะคะ ในช่วง Check on Top ประจำสัปดาห์นี้กับ Shake It Up ของเรากันด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนคงจะต้องถูกอกถูกใจกับอันดับที่ 1 ประจำสัปดาห์นี้กันด้วยกันละกัน เหนื่อยวะเจ็บมือด้วยเนี่ย อะไร อย่าว่าฉันเลยฉันสวย
เงียบทั้งกองเลยสิเงียบทั้งกองเลยนะครับ
แสดงความยินดีกันละกันอันดับที่
ครับผม
นะคะขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาช่วยเลือกเพลงกัน
ใช่แล้ว
ณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
อีกแล้ว
ใช่
ที่ของเราที่เราได้เจอกันกับเรื่องราวดีๆ ทั้งเรื่องของประสบการณ์เหมาะๆกับโรงหนัง 3D 4D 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 5 ยึดไอไลท์ตะแหนวตะแหนวไม่ใช่
ขอบคุณแบบดนตรีสีสันด้วยค่ะ ผลิตสื่อคุณภาพสู่งานโฆษณาสื่อครบวงจรอีเวนท์ทุกรูปแบบ 053850778-9 ค่ะ
แล้วก็แอปพลิเคชันครับ DSEASON Google Play แล้วก็ App Store โหลดกันได้ฟังฟรีทุกคลื่นของดนตรีสีสันครับ
อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ www.facebook.com/checkituptv
ครับผม
ติดตามความเคลื่อนไหวของเรากันได้นะคะ วันนี้คงจะต้องร่ำลากันไปก่อน ไปเธอทั้งคู่ ไปสู่บ้านใครบ้านมัน สวัสดีค่ะ
I'm in Miami, girl.